ขอนอบน้อมที่เสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 818 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ระลึกถึงรูปธรรมและนามธรรมกันได้บ่อยหรือเปล่าคะ ในช่วงนี้ได้ศึกษาในเรื่องของรูปธรรม ตัวที่เข้าไปศึกษาคืออะไร ก็คือนามธรรมอันประกอบด้วยสติสัมปชัญญะใช่ไหมคะและที่สำคัญคือเจตนาที่จะเข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยการศึกษาพระสัทธรรมอันประณีตเพื่อน้อมไปสู่การปฏิบัติใช่ไหมคะในขณะที่ศึกษากันไปนั้นก็น้อมไปสู่ภายในและภายนอกเราก็จะเห็นสัจจะคือทุกขอริยสัจว่ามันเป็นอย่างนั้นตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างไรในอดีตก็เป็นอย่างนั้นแม้จะมีในอนาคตก็เป็นอย่างนี้แหละและในปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้นเองค่ะขณะที่เราศึกษาในเรื่องของกรรมชรูปไปนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าในส่วนแห่งตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งเหล่านี้เนื่องจากเกิดจากกรรมในอดีตวิญญาณขันธ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นในทวารทั้งห้านั้นก็ต้องเป็นจิตชาติวิบากใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะอาศัยกรรมเก่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รู้ได้เห็นในทวารทั้งห้าเหล่านั้นอันเป็นปัจจัยสืบเนื่องต่อไปในทวารที่เป็นมโนทวารนะคะจากปัญจทวารผ่านไปสู่มโนทวารชวนะที่เกิดขึ้นทางปัญจทวารและทางมโนทวารนั้นก็อาศัยรูปธรรมเหล่านั้นเป็นปัจจัยค่ะส่วนในการที่จะเกิดเป็นกุศลหรืออกุศลนั้นก็อาศัยโยนิโสมนสิการหากมีการฟังพระสัทธรรมมาเป็นอย่างดีก็จะมีโยนิโสมนสิการเป็นไปในทานกุศลในศีลกุศลในพรหมวิหารเหล่านี้เป็นต้นนะคะแต่หากไม่ได้ฟังพระสัทธรรมมาเลยการโยนิโสมนสิการย่อมเกิดขึ้นไม่ได้จึงเป็นอโยนิโสมนสิการเป็นไปด้วยโลภะโทสะและก็โมหะค่ะเจตนากรรมเหล่านี้ย่อมมีผลทั้งในปัจจุบันคือชวนะดวงที่หนึ่งส่วนดวงที่เจ็ดซึ่งมีกำลังมากก็จะมีผลในชาติหน้าหากยังมีอวิชชาและตัณหานะคะก็จะเป็นปัจจัยทั้งในการนำเกิดรวมทั้งในประวัติการค่ะและดวงที่2ถึง6ก็จะมีผลสืบต่อตั้งแต่ชาติที่3ไปจนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพานเห็นไหมคะว่าจากการที่เราได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้นก็ทำให้เรานั้นระมัดระวังในการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาและทางใจเพราะจะเป็นปัจจัยแห่งกรรมในทวารทั้งหกค่ะด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงตรัสไว้ว่า กุศลแม้เพียงเล็กน้อยพึงกระทำส่วนอกุศลนั้นแม้เพียงเล็กน้อยไม่พึงกระทำประดุจอุจจาระแม้เพียงเล็กน้อยก็ย่อมมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะฉะนั้นในการศึกษาในจิตตชรูปหรือจิตตชกลาปซึ่งเป็นกลาปรูปที่อาศัยจิตเป็นปัจจัยมีปริมาณมากมายที่เกิดขึ้นอันเป็นปัจจัยให้เกิดจิตตชรูปประเภทต่างๆขึ้นมาขณะนี้เราศึกษามาถึงความหมายของจิตตชกลาปนะคะในหัวข้อที่6คือวจีวิญญัตติสัททลหุตาทิเตระสกกะกลาปเป็นรูปกลาปที่เกิดจากจิตเกิดเมื่อเวลาพูดเวลาอ่านหนังสือร้องเพลงสวดมนต์เป็นต้นเป็นไปตามปกติหรือในเวลาที่จิตใจสบายการพูดการอ่านก็เป็นไปได้โดยสะดวกและคล่องแคล่วไม่หนักหน่วงมีความเบาความอ่อนความควรตลอดเวลาที่ใช้เสียงน้ำเสียงจะแจ่มใสชัดเจนไม่แหบเครือถ้าจะยกตัวอย่างในขณะนี้เราก็คงจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะเพราะทุกคนส่วนใหญ่มีมือถือกันแล้วทั้งนั้น เวลาเปิดไปใน YouTube ต่างๆก็จะเห็นมีการแข่งขันในเรื่องของการร้องเพลงทำให้เราเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าขณะนั้นมีความเบาความอ่อนความควรแก่การงานเกิดขึ้นตลอดเวลาที่ใช้น้ำเสียงเขาพยายามบังคับให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องไม่แหบเครือไม่แหบพร่า แต่นั้นคือโลภะมูลจิตใช่ไหมคะเพราะหากไม่เข้าใจในพระสัทธรรมส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นไปในโลภะมูลจิตค่ะแต่เวลาสวดมนต์ไหว้พระของพวกเรานั้นเราก็ต้องฝึกฝนจิตให้เป็นไปด้วยมหากุศลและมีความซาบซึ้งในคุณของพระตถาคตเจ้าที่ทรงบำเพ็ญพระบารมีมาเพื่อตรัสรู้เพื่อประกาศพระสัทธรรมในบทสวดมนต์ทั้งหลายนั้นมีทั้งการบูชาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและบทพิจารณาธรรมะต่างๆโดยเฉพาะในบทสวดมนต์ทำวัดเช้าซึ่งเป็นเรื่องของการพิจารณาในขันธ์ห้าสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิและมีการศึกษาในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมมาระดับหนึ่งเราก็สามารถโน้มน้อมโอนเอ็นจิตไปเพื่อระลึกถึงธรรมะเหล่านั้นตามไปเป็นลำดับและจะเห็นในเรื่องของการที่พระองค์ให้พิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของทั้งรูปธรรมและนามธรรมเสียงที่สาธยายนั้นเป็นอย่างไรล่ะคะมีการแหบเครือไหมในเมื่อจิตเรามีความผ่องใส ด้วยศรัทธาใช่ไหมคะศรัทธานั้นทำให้เสียงออกมามีความผ่องใสไม่แหบพร่าและที่สำคัญมีสติระลึกถึงพระธรรมคำสอนมีหิริคือความละอายต่อบาปเกิดขึ้นในขณะนั้นภายในส่วนโอตตัปปะนั้นก็เกรงกลัวต่อบาปโลภะก็เกิดขึ้นใช่ไหมคะไม่มีความปรารถนาอยากได้สิ่งของบุคคลอื่นอโทสะก็มีเมตตามีกรุณาเหล่านั้นเกิดขึ้นตัตระมัชฌตตานั้นก็เป็นธรรมะที่เป็นกลางในสัมปยุตตธรรมนั้นๆเป็นการทำเจตสิกให้สม่ำเสมอในโสภณกิจของตนไม่มีความยิ่งความหย่อนเป็นธรรมะที่เป็นตัวกลางที่ทำให้จิตและเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกันในขณะนั้นทำกิจของตนของตนได้สม่ำเสมอเหมือนกับสารถีผู้วางเฉยต่อม้าอาชาไนยที่วิ่งเรียบไปฉะนั้นม้าอาชาไนยเป็นม้าที่ฝึกไว้ดีแล้วใช่ไหมคะฉะนั้นก็วิ่งเรียบตามความประสงค์ของสารถีค่ะส่วนยุครธรรมทั้ง6คู่นั้นอันประกอบด้วยกายปัสสัทธิซึ่งนั้นก็คือนามกายทั้งสามอันประกอบด้วยเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์และก็สังขารขันธ์นั่นเองนะคะเป็นธรรมชาติที่นำเข้าสู่ความสงบให้กับเจตสิกขันธ์สามดังที่กล่าวไปแล้วส่วนจิตตปัสสัทธิเจตสิกล่ะก็เป็นธรรมชาติที่ทำความสงบให้จิตคือวิญญาณขันธ์ในการงานอันเป็นกุศลตรงนี้นะคะพระพุทธองค์ตรัสว่าเวทนาขันธัสสะเพราะทรงประสงค์เอาเจตสิกขันธ์สามว่าเป็นกายและทรงประสงค์เอาวิญญาณขันธ์เป็นจิตนะคะเพราะฉะนั้นธรรมชาติที่ชื่อว่าปัสสัทธิเพราะเป็นเหตุให้ธรรมะเหล่านั้นคือนามขันธ์ทั้งสี่นั้นเข้าสู่ความสงบปราศจากความกระวนกระวายถึงความปลอดโปร่งกายปัสสัทธิและจิตตปัสสัทธิเจตสิกทั้งสองนี้จึงประกอบกับโสภณจิตเท่านั้นและปัสสัทธิเจตสิกแม้จะประกอบกับโสภณจิต59หรือ91ก็จริงแต่ย่อมยังความสงบในชั้นกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรและปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ให้แตกต่างกันออกไปนะคะ ความสงบแต่ละระดับนั้นย่อมแตกต่างกันออกไปโดยธรรมะที่มีลักษณะลุ่มลึกแตกต่างกันนั่นเองนะคะส่วนกายะละหุตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำความเบาให้กับเจตสิกขันธ์สามจำได้แล้วนะคะเจตสิกขันธ์สามมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ในการงานอันเป็นกุศลผู้ของเขาคือจิตตละหุตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำความเบาให้จิตคือตัววิญญาณขันธ์ในการงานอันเป็นกุศลฉะนั้นกายละหุตาและจิตตละหุตาเจตสิกนี้จึงหมายถึงอาการแห่งภาวะที่เบาชื่อว่าละหุตาและความเบานี้มีความหมายว่าธรรมะเหล่านี้เปลี่ยนไปได้เร็ว ละหุปริณามตาคือสามารถเป็นไปได้โดยฉับพลัน อทันธนตาปฏิเสธความหนักคือภาวะที่ไม่เป็นภาระหนักอวิทนตาคือความกระด้างเพราะไม่มีกิเลสภาระได้แก่ถีนมิทธะเป็นต้น ซึ่งในที่นี้เราก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าธรรมะในหมวด6นี้จะเป็นตัวกำจัดนิวรณ์5นะคะอะไรเพราะธรรมะหมวดนี้เกิดขึ้นทำให้ลักษณะของจิตที่เป็นมหากุศลนั้นปราศจากนิวรณ์ทั้ง5อยู่แล้วใช่ไหมคะและเป็นการกำจัดนิวรณ์นั่นเองเหมือนเดิมนะคะกายละหุตาเจตสิกและจิตตละหุตาที่เป็นอาการแห่งภาวะที่เบาของเจตสิกขันธ์3และวิญญาณขันธ์ซึ่งอยู่ในโสภณจิต59หรือ91ดวงเท่านั้นผู้ที่3นะคะกายมุทุตาเจตสิกหมายถึงธรรมะที่ทำความอ่อนให้เจตสิกขันธ์3มีอะไรคะเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ในการงานอันเป็นกุศลจิตตมุทุตาเจตสิกคือธรรมชาติที่ทำความอ่อนให้จิตคือวิญญาณขันธ์ในการงานอันเป็นกุศล มุทุตาเจตสิกทั้งสองดวงนี้ โอนอ่อนรับอารมณ์อันเป็นกุศลได้ง่ายภาวะที่อ่อนชื่อว่ามุทุตาความสนิทเกลี้ยงเกลาชื่อว่ามัทวตา ส่วนภาวะที่ไม่กักขระชื่อว่าอกักขลตาและภาวะที่ไม่กระด้างชื่อว่าอากะถินตา มุทุตาเจตสิกทั้งสองนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสและเป็นธรรมะที่ประกอบกับโสภณจิตทำให้จิตนั้นอ่อนไหวน้อมรับอารมณ์อันเป็นกุศลได้อย่างสนิทสนมกายกัมมัญญตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำความเหมาะควรแก่การงานอันเป็นกุศลให้เจตสิกขันธ์สามส่วนจิตตกัมมัญญตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำความเหมาะควรแก่การงานอันเป็นกุศลให้กับจิตกัมมัญญตาเจตสิกทั้งสองนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสเป็นธรรมะที่ประกอบกับโสภณจิตทำให้เกิดความพอดีสมควรแก่การงานอันเป็นกุศล ในคู่ที่ห้าคือกายปาคุญญตาเจตสิกและจิตตปาคุญญตาเจตสิก ในกายปาคุญญตาเจตสิกนั้นเป็นธรรมะที่ทำให้เจตสิกขันธ์สามนะคะเหมือนเดิมคล่องแคล่วต่อการงานอันเป็นกุศล ส่วนจิตตปาคุญญตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำให้จิตคือตัววิญญาณขันธ์คล่องแคล่วในการงานอันเป็นกุศลปาคุญญตาเจตสิกทั้งสองดวงนี้เป็นปฏิปักษ์ต่ออะไรคะต่อกิเลสเป็นธรรมะที่ประกอบกับโสภณจิตทำให้จิตเข้าถึงสภาวะที่คล่องแคล่วไม่อึดอาดต่อการงานอันเป็นกุศล คู่ที่หกซึ่งเป็นคู่สุดท้ายค่ะกายุชุกตาเจตสิกและจิตตุชุกตาเจตสิกกายชุกตาเจตสิกนั้นเป็นธรรมะที่ทำให้เจตสิกขันธ์สามมีความซื่อตรงในการงานอันเป็นกุศลจิตตุชุกตาเจตสิกเป็นธรรมะที่ทำให้จิตคือวิญญาณขันธ์มีความซื่อตรงในการงานอันเป็นกุศลเจตสิกทั้งสองดวงนี้เป็นธรรมะที่ประกอบกับโสภณจิตทำให้สามารถกำจัดปฏิปักษธรรมคือมายาปิดบังความชั่วและสาเถยะความโอ้อวดคุณธรรมที่ไม่มีในตนให้สิ้นไปและพร้อมกันนั้นทำให้เจตสิกและจิตซื่อตรงไม่คดโค้งและงอนต่อการงานอันเป็นกุศล ในอัฏฐสาลินีกล่าวว่าผู้ใดมีกรรมและทวารทั้งสามไม่บริสุทธิ์ผู้นั้นชื่อว่าคดเหมือนเยี่ยวโค ผู้ใดมีกรรมและทวารทั้งสองไม่บริสุทธิ์ ผู้นั้นชื่อว่าโค้ง เหมือนเสี้ยวของดวงจันทร์ ผู้ใดมีกรรมและทวารอย่างใดอย่างหนึ่งไม่บริสุทธิ์ ผู้นั้นชื่อว่างอน เหมือนปลายคันไถ ยุคลธรรมทั้งหกคู่มีผลต่อจิตและเจตสิกที่ประกอบกัน ซึ่งเป็นปัจจัยให้เข้าสู่กุศลอย่างสะดวกและอย่างง่าย และเป็นโอกาสของการออกจากนิวรณ์ทั้งห้า เพราะอะไรก็คงตอบได้นะคะ นิวรณ์นั้นไม่ทำให้กุศลเหล่าใดเจริญขึ้นมาได้เลย เพราะเป็นตัวทำให้ปัญญาทราม และกุศลไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ แต่ยุคลธรรมทั้งหกคู่นี้เป็นตัวปรุงแต่งดึงให้กุศลเกิดขึ้น โดยให้เกิดความเหมาะสมทั้งในเรื่องของจิตและเจตสิกขันธ์สามนะคะ เจตสิกคือมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ส่วนวิญญาณขันธ์นั้นเป็นที่ที่เจตสิกทั้งสามนั้นเกิดประกอบร่วมกัน รู้อารมณ์เดียวกัน และก็ดับพร้อมกัน เกิดที่เดียวกัน ธรรมะคู่เหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เป็นปัจจัยเกื้อกูลต่อกุศลทุกประการนะคะ ฉะนั้นบุคคลใดที่มีมหากุศลจิตนั้นก็ย่อมเป็นปัจจัยให้จิตตชรูปนั้นผ่องใสและเป็นไปด้วยอาการที่เบาอ่อนควรแก่การงานค่ะ ส่วนในยุคลธรรม6ประการนั้นจัดเป็นธาตุอะไร นี้ศึกษาในสมถะและวิปัสสนา ท่านก็กล่าวเอาไว้ว่า 1. กายปัสสธิจิตตปัสสธิ กายระงับจิตระงับ ปฐวีธาตุดิน 20 2. กายละหุตาจิตตละหุตา กายเบาจิตเบา จัดเป็นเตโชธาตุ4 3. กายมุทุตาจิตตมุทุตา กายอ่อนจิตอ่อน เป็นอาโปธาตุ12 4. กายกมัญญตา จิตตกมัญญตา กายควรแก่กรรม จิตควรแก่กรรม จัดเป็นวายโยธาตุ6 5. กายปาคุญญตา จิตตปาคุญญตา กายคล่องแคล่ว จิตคล่องแคล่ว อากาศธาตุ10 6. กายุชุกตา จิตตุชุกตา กายตรง จิตตรง เป็นปฐวีธาตุ21 ในส่วนนี้ทั้งหมดก็เพิ่งมาศึกษาและก็เพิ่งรู้นะคะ ก็ได้ศึกษาจากหมวดสมถวิปัสสนา ของบ้านจอมยุทธค่ะ ที่กล่าวไปก่อนนั้นก็เป็นเรื่องของพระอภิธรรมนะคะ ในหัวข้อโสภณเจตสิกค่ะ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนว่าลักษณะของธรรมะที่เป็นจิตและเจตสิกนั้นเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อจิตตชรูปและจิตตชกลาปที่เกิดขึ้นให้มีลักษณะผ่องใส ยิ่งกว่าที่เป็นไปด้วยโลภะมูลจิตนะคะ เพราะอันนี้เป็นความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสอกุศลทั้งหลาย เป็นการกำจัดนิวรณ์ทั้งหลายไม่ให้เกิดขึ้น เพราะกุศลที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะในขั้นใดก็ตาม ย่อมกำจัดนิวรณ์ทั้งหลายนั่นเอง โดยเฉพาะธรรมะ6คู่นี้จะเป็นตัวเห็นได้ชัดในการกำจัดกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทธะเป็นต้น วจีวิญญัตที่มีความเบาอ่อนควรแก่การงานเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นไปด้วยการสวดมนต์สาธยายพระสัทธรรมก็ตาม เมื่อประกอบกับกุศลที่เป็นมหากุศลจิต มีเจตสิกที่เป็นยุครธรรมและโสภณธรรมทั้งหมดเหล่านี้ เฉพาะปัญญินทรีย์ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้จิตนั้นมีความผ่องใส แน่นอนค่ะ ย่อมเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปที่มีความมั่นคงผ่องใส เบิกบานด้วยรู้กรรมและผลของกรรม และโดยเฉพาะเชื่อมั่นในพระตถาคตเจ้า ผู้ประเสริฐ ผู้ทรงตรัสพระสัทธรรมอันประณีตลุ่มลึกให้เราทั้งหลายนั้นได้เข้าถึงความจริงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเรา แต่เป็นธรรมะที่เป็นรูปอันเกิดจากจิต และในจิตตชรูปเหล่านั้นมีกลุ่มของรูปอีกมากมายมหาศาลนะคะ ที่เรียกว่ากลาปรูป ไม่ว่าจะเป็นกลาปรูปที่เกิดขึ้นในทางกายทางวาจาที่วิจิตรหลากหลายมากมายค่ะ ก็ขอให้เรานั้นเมื่อศึกษาแล้วก็ค่อยๆสังเกตนะคะว่าเวลาใดที่จิตของเรานั้นเป็นกุศลก็สังเกตได้จากโสภณเจตสิกทั้งหลายเหล่านี้ขณะที่ประกอบด้วยปัญญานั้นก็ยิ่งสามารถรู้ได้ง่าย พื้นฐานที่สุดก็คือเชื่อกรรมและผลของกรรม ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพาน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ